รู้ไหม การทำงานบนที่สูงคืออะไร การทำงานบนที่สูง หมายถึงการปฏิบัติงานใด ๆ ก็ตาม ในบริเวณที่มีความต่างระดับของพื้นที่ มีความสูง และมีโอกาสตกจากที่สูง เช่น บริเวณที่มีทางขึ้น ลง หรือบันได บริเวณลาดชัน ที่ลื่น หรือมีพื้นผิวที่ไม่แข็งแรงมั่นคงค่ะ อันตรายจากการทำงานบนที่สูง การลื่นไถลหรือเสียการทรงตัว อุปกรณ์หรือเครื่องมือร่วงหล่นใส่ผู้อื่น เกิดอุบัติเหตุจากสภาพอากาศ เช่น ลมแรงหรือฝนตก การใช้บันไดหรือโครงสร้างที่ไม่แข็งแรง การป้องกันการตกจากที่สูง ต้องดำเนินการตามกฎกระทรวงและมาตรฐานสากล โดยมีมาตรการคือ ใช้อุปกรณ์ป้องกัน ติดตั้งรั้วกั้นหรือแผงกันตก ใช้บันไดและนั่งร้านอย่างปลอดภัย ฝึกอบรมพนักงานให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงในการตกจากพื้นที่สูงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ กดติดตามไว้หรือชมคลิปอื่นๆในช่องได้เลย